และเชื่อได้เลยว่า ฟังแล้วต้องชื่นใจ กับอาจารย์พรหมยาน รัตนยานพิโมก หมอดูชื่อดัง ที่ได้เคยทำนายเอาไว้ว่า เดือนเมษายน โควิดจะกลับมาระบาดหนักกว่าเดิม แพร่จากแหล่งโคจรเดิม กินเที่ยว ดื่ม เดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายน ไทยจะเจอวัคซีนที่ได้ผลดีมาก อาจเป็นไปได้ว่าไทยผลิตได้เอง เดือนกรกฎาคม มีความผันผวน จากประเทศ มีการถกเถียงเรื่องการรักษา เดือนสิงหาคม ถึงกันยายน การรักษาได้ผลดีมาก เริ่มนิ่ง มีวัคซีนตัวหนึ่งที่โดดเด่น ได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือนตุลาคม ควบคุมสถานการณ์ได้ดีเกือบทั้งหมด เดือนพฤศจิกายน มีความขัดแย้งทางวิชาการในการรักษา ทำให้วัคซีนไปไม่ทั่วโลก และเดือนธันวาคมทุกอย่างราบรื่น โลกเริ่มนับหนึ่งใหม่ เดือนมกราคมปีหกห้า เปิดการเดินทางทั่วโลก คนไทยจะได้เข้าดาวจริง เชื่อได้เลยว่า นอกจากคนไทยที่จะตั้งตารอวัคซีนที่ตัวเองคิดว่าใช่ แต่ก็ยังต้องใจจดใจจ่อกับกระแสคำทำนายของผู้รู้ จากกระทรวงเวทมนต์ทั้งว่าสรุปแล้วประเทศไทย จะได้พบเจอกับการระบาดระลอกที่ห้าหรือไม่ หลังจากที่เปิดประเทศในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา จากไทม์ไลน์ที่ถ่ายไปเดือนต่อเดือน ลักษณะแบบนี้หมอดูไม่ค่อยทายกัน ทำนายตั้งแต่เมษาว่าจะเกิดการคลัสเตอร์ใหญ่ เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม เราคาดหวังว่าจะเกิดการฉีดวัคซีน แต่ในขณะเดียวกัน ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มันเกิดการระบาดอย่างรุนแรงมากขึ้น แต่ก็ยังทำนายอย่างต่อเนื่อง ว่าในเดือนกันยายนก็จะดีขึ้น และมีการผ่านล็อกดาวน์ ซึ่งในตุลาคมจะหยุดยับยั้งได้อย่างชัดเจน ปรากฏว่าหลังจาก ยี่สิบ สิงหาคมเริ่มผ่อนคลาย แต่ที่ถูกจับตามองว่าที่เคยบอกว่า ธันวาคมจะเปิดประเทศ หลายคนไม่เชื่อกัน แต่ตอนนี้อาจมีเค้าลางออกมาแล้ว แต่ตอนนี้พูดได้เลยว่าคนอาจจะกลัว ว่ามันจะมีกระแสหลายกระแส ว่าจะมีการระบาดระลอกใหญ่หรือไม่ ส่วนอาจารย์ยังยึดมั่นคำทำนายของตัวเอง ว่าการเปิดประเทศที่ดีที่สุดตามดวงเมือง คือเดือนธันวาคม แต่พอมาเปิดเดือนพฤศจิกายน ก็มีความกังวลมากขึ้น ตามหลักวิทยาศาสตร์คนได้รับวัคซีนกันครบแล้วหรือยัง ตามที่จะเปิดประเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง และตามไพ่ที่จับ ถ้าเปิดเดือนพฤศจิกายนจะยังไม่ได้ จะได้ไพ่พระเพลิง หมายถึงการเปิดประเทศที่เร็วเกินไป มันไม่พร้อม ไพ่ใบนี้เหมือนการลุกลี้ลุกลน ซึ่งคนอยู่ในประเทศเองก็มีความกังวลใจ แต่ไพ่พระแม่โพธิ์ศพ เป็นไพ่ที่พูดถึงการกินการอยู่ธุรกิจ เศรษฐกิจมันก็จะดี เปิดประเทศปุ๊บ กระแสของคนที่มาท่องเที่ยว มันก็คือมาทันที ทุกคนลืมตาอ้าปากได้ และใบสุดท้าย ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เป็นไพ่แห่งความสุขทั้งหลาย รวมไปถึงแวดวงบันเทิงและออนไลน์ สรุปคือ ถามว่าเปิดได้ไหม เปิดได้ แต่จะเกิดระลอกใหม่ เชื่อว่าจะไม่เกิด แต่ไพ่พระเพลิง เป็นการเตือนว่าต้องเปิดด้วยความไม่ใจร้อน และรอบคอบ ระมัดระวังปลอดภัย และเชื่อว่าเดือนพฤศจิกายน จะควบคุมได้ อยู่ในระดับหนึ่ง เชื่อว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศ แต่อาจจะล็อกดาวน์ในจังหวัดที่ระบาด และควบคุมได้ตามจุดที่ระบาดต่อไป ส่วนทางด้านโควิดจะกลายพันธุ์ไหม หรือไพ่ใบแรกที่ได้คือไพ่พระอินทร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคนดี เชื้อโรค มันจะไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ถัดมาคือไพ่พระศุกร์ คือสุขกายสบายใจ ต่อไปเวลาพูดถึงโควิด อาจจะเฉยๆ และไพ่ราศีมีน ที่ขึ้นบ่อยก็หมายถึงว่า มีนาคม ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โควิดจะเริ่มซาลง ก็จะกลายเป็นไข้หวัดธรรมดา ส่วนเรื่องของการเสียชีวิต อาจารย์ไม่เห็นว่าจากนี้ไปจะรุนแรง เพราะพีคสุดๆไปแล้ว เมื่อเดือนสิงหาคม และย้ำเสมอว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป กรุงเทพมหานครจะครบ สองร้อยสี่สิบ ปี จะก้าวเข้าสู่ปีขาน เปรียบเสมือนกรุงรัตนโกสินทร์เพิ่งตั้งใหม่ๆ มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ การเฉลิมฉลองธุรกิจท่องเที่ยว วงการบันเทิง สื่อสารมวลชน ธุรกิจอาหาร ธุรกิจการบริการ และเราจะกลับมาใช้ชีวิตนับหนึ่งใหม่ แบบสมบูรณ์ในเวลาที่กรุงเทพครบ สองร้อยสี่สิบ ปี ถ้าพูดถึงอุทกภัยจริงๆ มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น แต่จะเป็นการ ท่วมบางจุดบาง และจะคลี่คลายไปได้ในเดือนสองเดือน ไม่ได้ท่วมขังยาวนานเหมือนปีห้าสี่ และไพ่ดาวศุกร์ ถ่ายง่ายๆได้เลยว่า ธันวาคม ถึงมกราคม เรามีการเฉลิมฉลองอย่างแน่นอน ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างที่บอกไป เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ห่วงเรื่องการฉีดวัคซีน การดูแลสาธารณสุข ยาของเรามีเพียงพอไหม มีวิธีการรับมือ มีจริงหรือเปล่า ซึ่งไพ่รจนาสังทอง แม้จะมีการเฉลิมฉลอง การกินการดื่ม แต่มันก็ไม่สุด มันจะมีกฎระเบียบบางอย่างกันไว้ เหมือนคนเต้นแล้วเต้นไม่สุด ซึ่งเราจะกลับมาเฉลิมฉลองได้ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ปลอดภัย ไม่ได้เกิดการติดเชื้อ รุนแรงเหมือนที่ทุกคนกลัว ทางด้านการเมืองในปีหน้ากับภาพรวม เป็นการเมืองที่ยังสามารถควบคุมได้อยู่ แต่ก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลา แต่ต่อให้การเมืองดีไม่ดีเพียงใด แต่คนทั่วไปก็ยังทำมาหากินได้เป็นหลัก ไม่ได้กระทบมาก และไพ่พระศุกร์ ยืนยันว่าการเมืองไม่ได้รุนแรงมาก แต่อาจจะมีความผันผวนตามดวงเมืองของประเทศไทย ความหมายก็คือการเมืองที่ไม่นิ่ง แย่งชิงอำนาจกัน ก็เป็นปกติ แต่จะไม่กระทบกับคนทั่วไป แต่พอวิกฤตนี้ผ่านพ้นไป ประเทศไทยจากดีนี้ไป สิบ ปี ถ้าที่ผ่านมาคิดว่าเมืองไทยตกต่ำสุด จากนี้ไป จะพุ่งขึ้นไปอีก สิบ ปี และปีขานปีหน้า ก็เปรียบเสมือนเสือก็คือประเทศไทย ที่จะติดหนึ่งในสิบของโลก ที่จะฟื้นตัวได้เร็วที่สุด และอีกท่านหนึ่ง หนบุษริน ได้อ่านดวงเมือง ชี้เข้าปี หกห้า โควิดจะดีขึ้น แต่ระหว่างนี้เสี่ยงปฏิวัติ โศกนาฏกรรมหายนะ อาจารย์บุรินทร์ได้กล่าวว่า หลักใหญ่ๆก็คือ โควิดทำให้ประชาชนหากินลำบากและยากจนลง บางอย่างต้องปิดกิจการ เจ้าของกิจการฆ่าตัวตาย รับตามข่าวจะเห็นได้ว่า โดนโรคทำร้ายแล้ว ความรู้สึกอดอยากก็มาทำลาย ดวงจะต้องตายแบบนั้น ขณะที่ราหูมันผ่านเดือนกระดุมพระ การเงินออก รัฐบาลขาดเงิน หรือความยากจนก็จะหมดไป ซึ่งนับจากนี้ไปอีกประมาณปีเศษ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัญหาทางการเงินจนน้อยลง รัฐบาลจะแก้เรื่องเศรษฐกิจทั้งนี้ ปัญหาเศรษฐกิจรอบนี้เริ่มมาประมาณปีหนึ่งแล้ว พูดได้ว่าตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราหูเป็นวิบากกรรมของดวงเมือง ก็จะมองว่าราหูเป็นดาวมัวเมา ดาวลุ่มหลง ก็เลยจัดเอาไว้เป็นเรือนวินาศ ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นปีที่ประเทศไทยรู้สึกระดมทุกข์ที่สุด ข้าวยากหมากแพง ข้าวไม่มีขาย ประชาชนจะซื้อข้าวกินด้วยการปันส่วน ต้องมีบัตรหรือโควต้าซื้อ เพราะมีน้อย ต่างชาติมาแย่งซื้อ ซึ่งตอนนี้เมืองไทยเราก็ทำท่าแบบเดียวกัน สภาพเมืองไทยก็จะเป็นแบบนั้น ฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยว่า ข้าวยากหมากแพง และคนจะยากจนลง คือดวงเมืองจะตกทุกครั้งที่ดาวพฤหัสหรือดาวเสีย ในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะเจอสภาพดวงเมืองตก ดาวพฤหัสเข้าจร ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะหนักว่าเรื่องราหูอีก ตอนนั้นจอมพลป.เจอสภาพดวงเมืองเดียวกัน ตกมาก แนวโน้มในระยะอันใกล้นี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีปฏิวัติ หรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาล แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเมื่อก่อนเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทำให้เกิดรัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เพราะแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ตก ประชาชนอดอยาก แต่ถ้าถามถึงดวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อาจารย์ตอบได้เลยว่า ที่จริงก็ไม่อยากวิจารณ์ดวงของท่านนายก เพราะจะทำให้ท่านเชื่อหรือเสียวไปตามคำพูด ซึ่งเป็นเรื่องไม่ดี คนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์มารุมเกลียดชังหรือหาเรื่อง แต่จะพูดให้เอาไปคิดจากดาวพระเคราะห์หลัก คุณประยุทธ์ ลัคนาราศีมีน ตอนนี้มีดาวพฤหัสเป็นดาวพระเคราะห์หลัก ในปีนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง แปด เมษายน หกห้า ดาวพฤหัสตกที่เสีย ใครก็ตามที่ดวงแบบพลเอกประยุทธ์ ถือว่าทำงานยากเป็นวินาศ และที่น่ากลัวของพลเอกประยุทธ์อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือดาวเสาร์กับดาวราหู อยู่ในเดือนมรณะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ตนคิดว่าช่วงนั้น ถึงใครไม่ปฏิวัติ พลเอกประยุทธ์ก็ควรไปนุ่งขาวห่มขาวอยู่ในวัดดีกว่า เพราะเป็นเรื่องค่อนข้างอันตราย โหรบุษริน พลิกตำราโหราศาสตร์ ปฏิวัติซ้อน หายนะเศรษฐกิจ ประยุทธ์ควรลาออก ห่มขาวไปอยู่วัดดีกว่า